เกิดอะไรขึ้น สี่ ผลงานเด็ดอยู่ในโหลดอง ก่อนหน้านี้เปิดโผมาอย่างน่าสนใจ บวกกับเรื่องราวชวนติดตามแถมนักแสดงมากฝีมือ แต่ก็น่าเสียดายยังไร้วี่แววคิวลงจอ สี่ เรื่องต่อไปนี้เชื่อว่าหลายคนอยากดูแล้ว เริ่มจากละครรีเมคน้ำผึ้งขม นำแสดงโดยพระเอกหล่อโดมปกรณ์ลำ และยี่หวาปรียาการ ห้า ปีแล้วที่ทุกคนรอคอยจนล่าสุดแววว่าอาจจะมีข่าวดีและยังมีผลงานรักชาติเก็บแผ่นดิน สองพันยี่สิบ คว้าพลวัฒน์ขอทั้งรบและรัก ประชันอุ้มอิสยา รวมโดยไอซ์พานุวัฒน์ แต่ก็กลับไร้วี่แววลงจอให้ดูเช่นกัน ด้านช่องวัน สามสิบเอ็ด มีเรื่องเหมันตะวันรอน ผลงานของพระนางเคมีใหม่ แจมรัชตะ และวิวรรณรส ปิดกล้องไปแล้วยังไร้ความคืบหน้าออนแอร์ รวมไปถึงละครเย็นรักคุณเท่าช้าง คว้าเบสรักวนี มาเข้าป่าเลี้ยงน้องช้างประกบคู่เพิร์ลสัจกร บอกเลยว่าอยากดูทุกเรื่องเลย แฟนๆก็ได้แต่ภาวนาออกมาจากโหลดองเร็วๆนี้เถอะ